ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากไทยและฟังไทยถึงสาวฝากมาก็เพื่อห่างยาวพวกจดหมายละกินใจสาวลาวคือหอนแต่เจ้าละผู้บ่าวฝั่งไทย งานไหว้พระธาตุพนม
โอเค
เป็นบริษัท
สวัสดีค่ะ
คลังน้ำมันแห่งแรกของภาคอีสานนะครับก็ได้มาร่วมนะครับ
นางลำชุดนี้มาจากตำบลหัวหนองนะคะ
ได้ยินข่าวว่าปีหน้านะครับท่านผ่อ.
ซึ่งมาลำในงานพิธีตางๆนะคะ
ท่านจะมาปักกฐินที่วัดบ้านขามเรียนเรานะครับ
ถ้าสนใจนะคะก็ทักมาที่เบอร์
ก็ขออนุโมทนานะท่านนะครับ ขอมาช่วยสร้างวัดเล็กๆหน่อยนะครับ เพราะว่า
087-225-810 8128นะคะ
วัดเราเป็นวัดเล็กนะครับเป็นวัดเล็กปีนี้ท่านไปวัดหนองพญาเนาะ
มาจากตำบลหัวหนองค่ะ
หนองพญาพระเจ้าใหญ่ผีบังครับปีหน้าขอเชิญที่
ชุด
จากตำบลหัวหนองนะครับ
ขามเรียนนะครับ ที่วัดบ้านขามเรียนนะครับชาวบ้านเรานะครับท่านผอ.
อำเภอบ้านใหม่จังหวัดขอนแก่น สนใจติดต่อได้ รับงานทั่วประเทศ
วันนี้นะครับเราก็เป็นการเตรียมความพร้อม
สวัสดีครับ
เตรียมความพร้อมนะครับรอท่านประธานนะครับท่าน